ขอถามจริงๆหน่อยครับทำไมแต่ละตัวดังของพวกพี่ถึงมีแต่พวกพี่มาทำสัมภาษณ์กัน ทำไมไม่เห็นมีคนอื่นเข้ามาสัมภาษณ์ทำคอนเทนต์บ้างครับ ไม่ได้แซบนะครับ คืออย่างนี้มันน่าจะเป็นตามสไตล์ สไตล์แต่ละซุ้มแต่ละฟาร์มด้วย อย่างของโกเซมฟาร์มเนี่ยเราจะสังเกตได้เราจะไม่เน้นการ การ การเชิญการจ้าง ให้ รายการนู้นรายการนี้มาถ่าย เราจะ ง่ายๆง่ายๆคือย้ายค่ายกันง่ายๆไม่ว่าจะเป็น หลักหลักแขนหลักล้าน เราก็ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ คุณลูกค้าก็จะ จะจะขอแค่ ให้ท่านสส ทำคลิปยืนยันสายพันธุ์ให้แค่นั้น และ เขาก็เอาคลิปนี้แหละ ไปเป็นไปเป็นตัวการันตีให้กับ ให้กับตัวเอง ส่วนทางฟาร์มก็ทำคลิปยืนยันให้ว่าไก่ตัวนี้ ได้ย้ายไป สู่ ซุ้มฟาร์มนี้ ของคนคนนี้ แค่นั้นจริงๆถ้าลองถ้าลองติดตามสไตล์ของโกเซมฟาร์มนะและอีกอย่างคือมันย้ายกันเยอะย้ายกันบ่อยมาก ตัวละแขนตัวละล้านเนี่ย ย้ายกันบ่อยมาก ถ้าไปมัวแต่รอ รอรายการนู้นรายการนี้มาถ่ายทำมัน มันไม่สะดวกมันช้าแล้วมันไม่ใช่สไตล์ของเราด้วยเราไม่ได้มุ่งเน้น เรื่อง ให้คนอื่นมาสัมภาษณ์หรือใครมาสัมภาษณ์ เรามุ่งเน้น ไปที่ สายพันธุ์ผลงานของไก่ เข้าใจไหมครับเรามุ่งเน้น ให้ทุกท่าน ได้ทราบถึง ความชัดเจน ของพ่อไหนแม่ไหน ในไก่ตัวนั้นๆแค่นั้นแหละครับ เราไม่ได้ไปไปไปให้ความสำคัญกับเรื่องโฆษณาอื่นๆโอเคนะครับประมาณนี้